ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอา คลิปนี้คันรับปากคันได้เว้าได้ใดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พันที่ว่าบ่าวมีบ่เฮ็ดตามคำเว้า หื้อว่าหื้อลืมหื้อหลงไปแล้วบ่ จังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผม สวัสดีครับ มีเอื้อยผู้หนึ่งอยู่ไสเนาะบ้าน อยู่สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปทุมธานี หื้อหยังจักอย่างนี่ ทักทายมาเด้อเอื้อยเด้อ ผู้ที่บอกว่าให้เบิ่งบักสังให้แหน่ บ่เคยกิน อยากลองกินเบิ่งพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีสิให้เบิ่งแล้วกะว่ามันแก่บ่ทันแก่ คันแก่บ่าวมีก็สิต่อยแล้วส่งไปให้ คันบ่ทันแก่บ่าวมีก็จำเป็นต้องให้เบิ่งแล้วกะสิพาพี่พาน้องไปยามกับหางหนูท้องขาวของบ่าวมีนะพี่น้อง พาไปเบิ่งกับหนูท้องขาวที่บ่าวมีได้หางไว้แล้วกะหนูกระโดด ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้ ถืกบ่ถืก ไป อันนี้เป็นต้นบักสังครับ เอื้อยเพิ่นสั่งมา บอก บ่แม่นสั่งดอกครับ ก็บอกกล่าวนี่ คันบ่ลำบากลำบนหลายกะเอามาให้ลองกินเบิ่งแหน่ บักสังบ่เคยกินว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวมีให้เบิ่งหน่วยก่อน หน่วยใดน้อบาดนี้ ที่มันบ่ นี่ มันเฮากะซุ่มอยู่ต่ำๆ นี่เอื้อย นี่เห็นบ่นี่ นี่ หน่วยน้อยๆ อยู่เด้อครับเด้อ มันเป็นหน่วยน้อยอยู่ นี่ ซุ่มอยู่ต่ำที่เฮาสิฟาดได้ มันเป็นหน่วยน้อยอยู่ครับผม นี่เอื้อย นี่ มันบ่ทันสิพอกินเอื้อยเด้อ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ บักสัง แล้วก็ซุ่มสิใหญ่แน่พุ้นอยู่พุ้นบาด ซุ่มสิใหญ่แน่พุ้น ซึ่งมันก็บ่ถ้วนอยู่ดีบ่าวมีว่า เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ นี่ ซุ่มหน่วยมันใหญ่แน่น่ะ เห็นบ่ครับ ซื่อมือบ่าวมีนั่นแหละครับ บักสังพี่น้องผม เขาเอิ้นบักสังเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ อยู่ทางเทิงนั่น บัดประเด็นสำคัญคือ มันบ่ทันใหญ่พอสิเอาตะเกาเข้าม่านพี่น้องผม นี่แหละครับ หน่วยมันส่ำนี่เอื้อย เฮาจะมาต่อยไปส่งไป เอื้อยก็อาจสิได้กินหน่วยนั่น หน่วยนั่นสองหน่วยน่ะ บาดมันสูง ก็สิได้เอาค้อนมาฟาดเอาพี่น้อง พุ้นครับ ให้เข้าใจเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ส่วนบักเล็บแมวเฮาบ่ทันสุกพี่น้อง คันเขาบ่ออกฮวงออกฮัง ล้มหัวล้มอวยพุ้นบ่ได้กินครับ นี่เป็นบักเล็บแมวพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องมากินแซ่บๆ จักมื้อ บริเวณป่าของเฮานะครับเนาะ เป็นบริเวณป่าของเฮา บ่าวมีได้ดัก บ่าวมีได้ดักหนูท้องขาวไว้ เฮาไปเบิ่งกัน ส่วนหน่วยมันบ่พี่น้อง อันนี้หน่วยนี่มันหล่น เบิ่งกัน นี่หน่วยหล่น ซึ่งมันบ่สมบูรณ์ ขวนมันหลู เดี๋ยวเฮาก็ไปติดไปตามกันเลยพี่น้องผม บ่าวมีได้ใส่ไปฟังพุ้น ซึ่งช่วงนั้นบ่าวมีเห็นพอดีว่าตี 3 บ่าวมีไปเห็นหนูกระโดดนั่นล่ะ มันแล่นขึ้นเคียไม้เฮ่ๆ นั่นนะ บ่าวกับหนูท้องขาวแล่นไล่กัน บ่าวมีเลยมีความรู้สึกว่า มึงเสร็จกูแท้เด้อ ว่าซั่น บ่าวมีคิดในใจจังซี่ดอกว่าพี่น้องผม ก็บ่ฮู้ว่ามันสิถืกสิบ่ถืกสิแบบใดจังใด แต่เฮาไปยามกันพี่น้องผม ไปลุยพี่น้อง กับบรรยากาศที่มันสุดแสนในนี้แล้วครับพี่น้องผม ป่าเฮา ป่าเฮาพี่น้อง ป่าหม่องนี้มันมีป่าชุมชน มันสิมีอยู่ประมาณเนี่ย เป็นป่าเดียวนี่ ผู้ใดก็เข้าหากินพี่น้องผม หากินหลากหลายแตกต่างกันไป ดำรงชีพเพื่อความอยู่รอดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หาไปขาย บ่ได้หาไปใด บ่ได้ไปเพื่อจำหน่ายเด็ดขาดพี่น้องผม ก็ให้เข้าใจกันตามนี้พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องผม เป็นบริเวณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปยามกับของเฮาพี่น้องผม ว่าสิเป็นแนวใดแบบใดจั่งใดก็จั่งมาลุ้นมาว่ากันพี่น้องผม บรรยากาศที่เฮาได้มาหากินบักยางล่ะพี่น้องนี่ สุดยอดไปเลยทีเดียวครับผม ไปพี่น้องผม หวังว่าสิถืกหนูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ผู้ใดเอาทุบขวดจั่งซี้ตายพี่น้อง อันตรายแท้ โอ้ย ใส่ละบ่าวมีกะลงเด้บาด เอา เอาพี่น้อง เฮ้ย อีหยังวะ อีหยังมาถืกพี่น้องผม นี่ ดีดอยู่พี่น้อง ดีดอยู่ ดีดอยู่นะครับเด้อ กับดีด แต่ว่าร่องรอย เอา เฮ้ย ตัวอีหยังวะ นี่ บ่าวมีเห็นหนูแล่นขึ้นนี่ กับแล่นขึ้นต้นนั่น นั่น แล่นขึ้นนี่กับแล่นขึ้นต้นนั่น บ่าวมีเลยหางไว้นี่ เอา เฮ้ย เฮ้ย มันบ่แม่นนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ฮอย เฮ้ย อีหยังวะ อีหยังพี่น้องว่า ฮอยอีหยังนี่ ฮอยอีหยังถืกพี่น้องผม ตกใจดินี่ ตกใจพี่น้องผม ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง เบิ่ง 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 ฮอยมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง นี่ เฮ้ย อีหยังวะ นี่พี่น้องผม มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย เฮ้ย ตกใจเลยดิ มันเป็นอีหยังวะ เห็นบ่พี่น้อง เป็นอีเห็น มันคือสิกินอีแม่นี่ได้วะ บ่แม่นนะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว บ่าวมีขอปลดนี่ก่อน เฮ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย นี่ เป็นฮอยอีหยังวะ มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง พุ้น เห็นบ่ ฮอยขวด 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 แล่นขึ้นนี่ดิล่ะ ขึ้น อีหยังสิถืกพี่น้องว่า มันเป็นบ่ลิงพุ้นบ่พี่น้อง มีลิงอยู่บ่ นั่น ฮอยเขี่ย มุ่นอุ้ยปุ้ย ภาพของ โอ้ ไอ้นี่เลย โอ้ย บ่าวมีบ่ได้เอากระโพกมานำพี่น้อง กระโพกก็บ่ได้เอามาเด้ เฮ้ย แปลก แล้วก็งงพี่น้อง เอ้า หลังนี้ก็ดีดพี่น้อง ดีดคือกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่ฮอยเขามุ่นอุ้ยปุ้ยเลย เฮ้ย พี่น้องว่าอีหยังนี่ พี่น้องว่าอีหยังมากิน ดีด ดีดพี่น้องผม เฮ้ย อีหยังวะ เฮ้ย คันพี่น้องสงสัยว่าเป็นตัวอีหยัง บอกบ่าวมีมา บอกบ่าวมีมาครับ คันคิดว่าเป็นตัวอีหยัง น่าสงสัย เป็นฮอย ดึกๆ บ่าวมีเห็นหนู หนูกระโดด คิดว่ายามมื้อเช้าสิถืกหนูกระโดด แบบว่าลงมาจากเคีย ลงมาจากเคียไม้มากินข้าวเนี่ย แต่เก่ามันไว แปลก เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย มันแปลกแล้วดิพี่น้อง มันแปลกแล้วดินี่ นี่ฮอยเขี่ย นี่ฮอยเขี่ย พี่น้องว่าเขี่ยอีหยังเขี่ยนี่ เฮ้ย นี่ก็แม่น นี่ฮอยเขี่ยพี่น้อง โอ้ น้ำกัดเข้า เฮ้ย งง งง งงพี่น้องผม แม่นไปเบิด งึดท้ายหลังนี่แหม หลังนี่มุ่นคักพี่น้อง หลังนี่มุ่นคักนี่ นี่ อยู่นี่ มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นลิงบ่น้อถืก พี่น้องว่าลิงบ่ เงี่ยก็บ่ยั้ง เฮ้ย หมู่นี่ฮอยขวด ฮอยเขี่ย เอา บ่ฮู้ละ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ผิดพลาดการใดคำเว้าคำจา เยียะท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ สร้างความสงสัยให้บ่าวมีเป็นอย่างยิ่ง เป็นเห็นก็อาจสิเป็นไปได้ เป็นเห็นก็อาจสิเป็นไปได้ มันแล่นขึ้นเคียไม้นี่ มันลงมาบ่าวมีก็ห่างไว้เงาเลย ซึ่งสร้างความตกอกตกใจให้บ่าวมีก็เหี่ยออกเลยอันนี้ มันต้องตัวใหญ่คักๆ แต่ว่ามันเอาเสียกไปบ่ได้ นี่ เสียกเฮา มันเอาเสียกไปบ่ได้ เอ๊ะ เขี้ยมุ่นอุ้ยปุยเลยพี่น้อง ตาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ้อกันคลิปหน้าครับ นี่ นี่มันลาก ฮอยมันลากมันดิ้นแบบ เนี่ย ฮอยมันลากมันดิ้นแบบ โอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ